ผมอยากจะชวนพี่น้องว่าอย่าเครียดกับดุนยาจนอีหม่านแกว่งไกวเพราะมันชั่วคราวจริงๆ การสูญเสียคือสัญญาณให้เตรียมตัวสู่การเดินทางที่ถาวร ความพิการหรือการขาดสิ่งใดในโลกนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่นำพาไปสู่การได้รับการยกเกียรติในโลกหน้า ความยุติธรรม การเชื่อฟังพระองค์อัลลอฮ์คือกุญแจสู่ร่างกายและชีวิตที่สมบูรณ์ตลอดกาล นี่คือสิ่งที่อิสลามได้บอกกับเรา ให้เราได้มองเห็นภาพของดุนยาขนาดย่อลงเรื่อยๆ ยกตัวอย่าง วันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านเห็นสิ่งที่ผู้ที่เป็นผู้นำประเทศในปัจจุบันได้มีท่าทีในการแสดงออกที่ไม่ได้เป็นคุณต่อผู้ที่สูญเสียคือทหารไทยหรือพลเรือนไทยในหลายประเด็นด้วยกัน คุณผู้ชม แต่ละคนที่มีอำนาจเป้าหมาย หลายคนต้องการที่จะแสวงหาความมั่งคั่งให้กับตนเอง โดยที่ตัวเองก็รวยอยู่แล้ว กินทั้งชีวิตก็ไม่หมดอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ต้องการมากขึ้นมากขึ้นทำให้ตัวเองลืมว่าวันหนึ่งตนเองต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์วันหนึ่งตัวเองก็ต้องถึงแก่การสิ้นสูญในโลกใบนี้ ถามว่าฮุนเซนอายุเท่าไหร่อายุ เจ็ดสิบเก้า หรือ แปดสิบ เนทันยาฮูอายุก็เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆเขาเหล่านี้อายุเกินขีดของอายุเฉลี่ยมนุษย์ในปัจจุบันแล้ว แต่สิ่งที่เขากระทำอ่ะมันทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยเขาลืมไปหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอ่ะเขาลงดินไปได้แค่ร่างนะครับเขาลืมไปหรือเปล่าว่าเขาอาจจะไม่ได้เชื่อในโลกหน้า มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่าต่อให้เฉพาะโลกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นเจ้าของตลอดกาลและบรรดากลุ่มที่มีอำนาจแต่กลับสร้างความเสียหายให้กับประชาชนให้กับคนส่วนใหญ่ เขาจะจากไปพร้อมกับคำสาปแช่งของโลกใบนี้ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงหรอกว่าเขาจะไม่ได้รับผลอะไร คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงหรอก แม้ว่านี่คือโลกดุนยาก็ตาม แต่อัลลอฮ์จะทรงประทานความยุติธรรมให้เราได้มองเห็นในที่สุดครับ อินชาอัลลอฮ์